สวัสดีครับ มาดูน้ำนี้ที่ บริเวณโรงเรียนอนุบาลปายครับ ด้านหลังครับ น้ำท่วม ทะลุมาตรงนี้เลย อันนี้เป็นหนองน้ำครับอันนี้น้ำลดแล้วครับ อันนี้ลดไปถึงเงิน ตรงนี้เลยครับ มันท่วมเลยครับ ตอนนี้ทะลุเลย อืม ในท่อนะท่อ
ไหวมั้ง ทำให้นั้นตรงกันเอาโมตรงลงนะกัน
อ๋อ นี่ครับ
พ่อดังพ่อดังหิน
นี่ครับ น้ำน้ำน้ำตัวไฟนะ ไฟนี่ตัดยัง คนตัดไฟน้ำอันนี้ ตรง สนามฟุตบอลครับ นี่สนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลปายครับน้ำท่วมครับ ตอนนี้มีแต่โคลนครับ อันนี้บ้านพักครับ น้ำท่วมหมดเลยตรงนั้นมีกำแพงครับรีสอร์ท เยอะเลย ตรงนี้รถอ่ะตรงนี้ท่วมถึงตรงนี้ครับ นี่ครับ ท่วมตรงนี้หมดเลยครับตรงนี้ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะครับ ลดลงประมาณ ประมาณเมตรกว่าๆครับ ลดลงลงลง ครับผม น้ำท่วม อะไรเป็นอือฮึ ตั้นนี่ ครับน้ำน้ำลงลง เออ น้ำปลาปุดขาดหมดเลย ไฟเฟินตัดอ่ะ ตัดไฟนะ ไม่น้ำลงที่สะพานโอ้ยใหญ่จัง แต่ไฟก่อน
เบี้ยเบี้ยหมอห้างหมูเบี้ยเลี้ยงหมูน่ะ กว่าเลี้ยงหมูน่ะ กว่าเขาหมูข้าวหมูกว่าเขาหมูว่างกว่าเลี้ยงหมูเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้หลัง โอ้สายไฟนะ
กว่าห้างบ้านเนี่ยเลี้ยงหอยอิน
ถึงอ่ะ อ๋อ ครับผม อ๋อ